สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมาตอบคำถามคุณผู้ชมที่ถามเข้ามาว่าอิฐมวลเบาราคาเท่าไหร่ อิฐมวลเบาขนาดที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีขนาดความกว้าง 20 เซนติเมตรยาว 60 เซนติเมตรที่ความหนา 7.5 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งจากที่ฝนไปเช็คราคาหน้าเว็บไซต์ของไทยวัสดุ ราคาคร่าวๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 19.25 บาทต่ออิฐมวลเบา 1 ก้อนค่ะฝนเสริมให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือวิธีคำนวณว่าพื้นที่ผนังของเราเนี่ยจะใช้อิฐมวลเบาจำนวนกี่ก้อน สามารถหาได้โดยเอาพื้นที่ผนังหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ คูณด้วยจำนวนก้อนของอิฐมวลเบาต่อ 1 ตารางเมตร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผนังกว้าง 4 เมตร คูณความยาว 4 เมตร เราจะได้ผนังของเรานะคะ 16 ตารางเมตร และอิฐมวลเบา 1 ตารางเมตรนะคะ จะใช้จำนวน 8.33 ก้อน ดังนั้นนะคะจำนวนอิฐมวลเบาที่ต้องใช้ก็คือ 16 คูณ 8.33 จะได้จำนวนเท่ากับ 133.28 ก้อนค่ะ ก็ตีประมาณ 134 ก้อนโดยประมาณค่ะ และถ้าอิฐมวลเบาก้อนละ 19 บาทนะคะ ราคารวมก็จะอยู่ประมาณ 134 ก้อนคูณ 19 บาท เป็นจำนวนเงิน 2,546 บาท ซึ่งถ้าใครกำลังสนใจข้อมูลของอิฐมวลเบานะคะ สามารถดูตามลิงก์ที่ฝนแปะไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ